ได้มาแล้วค่ะ 187 บาท
มองบนค่ะ รักแล้วก็รักเลย หัวมันก็ปักหัวมันก็ปั๊มปั๊มในขี้โคลนตามในขี้วัวขี้หมาขี้กาขี้ไก่ รักไม่ลืมหูลืมตา รัก รัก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 หนุ่มลงหลุม
เยมาเยด้วย
เยมาเยไปเยไปเยมา ไม่จกตาไม่กลับไปไม่กลับมา ทุ่มไปทุ่มมา ทุ่มบุญทุ่มสร้าง สร้างสร้างสมสม โอมจงเงย วิบวับวับเพลงผมวิบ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 เพลงผมปิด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  อ่ะเรียบร้อยค่ะ ยังไม่เสร็จ เราไม่ยิ้มไม่ได้อะไรกับหนูเลยเหรอ เราไม่มีแนวร่วมอะไรเลยเหรอ
อ่ะต่อต่อต่อ
คนขำ
รักยัง
ต่อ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 
รักยัง ยังไม่รัก โอม อันนี้แมทพอดีเลยเข้าซึมเข้าหน้าเลยเพราะว่ารั่วส่งน้ำลายหนูไปด้วย
วอแหวน 101หมดแล้วค่ะ
ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวนะ
วอแหวนมาจากไหนเอ่ย
บ่แหวน